บัก
สำบายดีพี่น้อง
ตอนนี้บักโอ้ว่าตั้ง
มาเป็นพ่อครัวมาเป็นพ่อครัว
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
วันนี้มาเยี่ยมบ้าน มายาม ยายเฒ่า
แม่ก็อาบอกเป็นกำลังไล่อยู่
<laughs> พยายามยา
มายามยายเฒ่า
กำลังไล่อยู่มายามยา
<laughs>
ยามยาย ถ้าผมจะว่าไล่บ่ไล่
มายามยายมายามยายพี่น้องเลยแวะมากำลังเฮ็ดแนวกินสู่กันแลงจักสิได้หยังเลยได้อาหารสิงโต
บอกไป
จักสิแซ่บบ่แซ่บก็เด้อปลาแดงขัวข้าวคั่วหอมๆเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
ขัวหอมๆขัวบัก พริก
แม่ตูมเบิ่งหมอเขาได้อล่ะมัน
เมนูก็คือจะ
โอ้ยน้องก็มีแต่แนวกินมาให้เด้อเนี่ย
ก้อยเนาะ
เท่าไหร่ไป
บ่
กูมาแต่สารคามก็เอาหมากไม้มาฝาก แต่ว่า ผู้ใดเอามาฝากไปได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
เอาก็มายามเนาะ แม่นบ่ซั่นขากลับก็จังสิแก่เมียซั่นเด้อเว้ย ผมสิเอา แต่เก่าก็สิขึ้นเหล้าพุ่นตัวแต่เก่าขากลับเนาะ
เออ
ขามาก็
น่ะ
หือ
แนวน้องเอามาฝาก
อิหยังอ่ะ
เอาน้ำแข็งเทใส่อัน
เนี่ย เอาแต่แต่อันนี้แซ่บมาฝาก
เรื่องนี้ก็ใส่ละลูก
เทใส่กับปูก็ได้
แม่ฝากอ้าย
ใส่น้ำ
พุ่น
ปูทำไม
หวานหวานพุ่น
กูใส่ลูก
ปูอ้วนหมอ
มาแต่ สารคามพุ่นล่ะพุ่น
เยอะเลย
เทียบครับอือแต่
นี่ได้ของฝากนะ
ผู้หนึ่งก็ว่าแขวบ่ดีแต่ว่าแขวบ่ดีก็เลยซอยเอ็นเลยหั่นตอนหน่อย
ของ
ในซอยตอนใหญ่ติล่ะ
ให้กิน เอ้าบ่ใหญ่เดี๋ยวนี้
ตายแล้ว
ดีเดียดีเดียเดือดเอาเนี่ย
หมากระจอกเบิ่งฟังคนเว้าด้วยกัน
อยากไปนั่งฟังใกล้ๆ
วันนี้อยู่เราก็อยู่กับหมาอยู่ดอก
อีดีกันเองสิเด้
ตกลงว่าไม่ใช่
แข้งเบิ่งแข้งเบิ่งหน้าเฮาคือ
เนี่ยมีสิได้ไปบ่เนาะ
ใส่ไปใส่
คน
ไปพุ่นแล้ว
ไป
ผู้ใดสิอยู่เนี้ยให้บ่
ไอ้ยี่บุตรมาเฝ้าให้
อืมบวชมาเฝ้าให้
ไม่ใช่บุญบ่ได้ไปน้ำจิ
ยี่บุตรเพิ่นว่าบ่กล้าไปดอกมันไกลเพิ่นว่า
นาดีอยู่พุ่นละใกล้กว่าเนาะ
ยายบุตรขันอยู่ มีมิเราก็อยู่ผู้เดียวเด้อล่ะ
ผู้เฒ่าปานนั้นหลายอยู่ อยู่บ้านหลังน้อยดิ
บ่แล้วก็อยู่นอนอยู่ห้องโถงแล้วแล้ว
โอ้ยเราพยายามดอก คือมือนี่ ที่หลอกแค่อยู่ใส่มันมามาหลอก
แต่มีกระปังอยู่บ่เนี่ย
กับป้างอย่างอ่ะ
ปังปรุงลาบนี่ล่ะ
นี่เด้เฒ่าหมอน้อยนั่นเด้
เอาหมอเนี่ยเนี่ยหอยอยู่นั่นเนี่ยเตายศนั่นหอย
นั่นแหม โอ้ย
บักดินได้ล่ะร้อน
กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวจะเอากระทะมาคั่วเดี๋ยวกันละ ย่าง ซอยกันเทศซอยกันกิน ว่าสิโทษบอกบ้าวขี้ข้านกัน ที่ว่าไปที่เฮียน
เอาบ่บ่เอิ้นลงมากินติ
มา
แก้วนี่แจกให้แม่เนี่ย
ฮะ
แก้วนี่แจกให้เนี่ย
บ่รู้กันมันแตกเลย
เปียกก็ครับตัว
แหม่มึงเอาไปไว้จังไหนบู
ตั้งไว้ยังอยู่
อิหยังเข้า
มึงเอามาเฮ็ดหยังอะเดี๋ยวอัน ผู้ดีเขาจะไหนไปให้เขาต้น ลาบ่เอาไปย่างเลย เดี๋ยวใช่ไหม
บ่เลี้ยวง่ายดอกพี่น้องเอ้ย คอยซอยเอา
ไปแจกซื้อไม้กินความเฮ็ดความ
อืม ไปยังพี่น้องกินล่ะ ลูกน้องเขาเอามาสิ
น้องมาซื้อกัน
เขาได้สู้
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินนั่นนั่นเพิ่นว่าพี่ใหญ่เพิ่นอยากกินนั่น
เออแก้วในตู้เย็นแก้วผมแช่เย็นไว้เยอะแก้วเดี๋ยว
ย่างเสือร้องไห้เพิ่นว่า
ยายกันไปแห่งเขียวนี่อยาก
เอาติ้งเอาแก้วบัตร
แก้ว
หยิบแก้วให้ในบัตร
ใส่
นั่น
ใส่
เอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล่นรถแปดชั่วโมงว่าติ
เอาได้ล่ะข่อยเช้ามาบ่ได้ข่อยคือบ่เห็นซีนข่อย
จากบ้านเฮาไปฮอด
เอา
ได้ล่ะ
นครพนม
สิ้น
เอามาแม่
เครื่องมือ
ได้แล้ว
เออจะได้ไปยัดลงทางใต้บ่ได้ไหม
สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าโล
ที่ร้อยกว่าโล
ประมาณครึ่งหมื่น
เขาออกเพียงนั้นว่าที่
ฉันถึงมาที่บ่
อันนี้ยังมันยังนี่
เอาแกเออมาอยู่บอกพี่น้องว่า
โอ้คุณเอาเขาขวดเนี่ยมาเศร้าเนี่ย
ตัวนี้อ่ะปะนะ
เขาเฮ็ดมันมัน
คือเป็นเอแงะซั่น
ลาพอกินบ่ได้เขาเลยเฮ็ดมน
ในบ้านคุณ คือว่าลงเงินมาส่งหนึ่งที่
ปั้นเอาถึงว่าใส่เกียงปั้น
ที่ละ
ปั้นเอา
โอ้ย
ปั้นปั้นเอามันก็สิเป็นตะกินดื้อ
มันก็แหย่ติ
เพราะงั้นเรากินบ่ได้ตอนสิกินได้บ่
เอาเดี๋ยว
แล้วเรามักแล้วเตะหัวโหโดด
อืมแต่บักเอ็ดดี้มันยังบ่มีดอกอยู่นำกัน
ยังบ่มีแขวจักเล่ม
มันบ่มีแขวแต่ตอนใหญ่กว่าเฮาพุ่นน่ะ
กินได้ฮอดหนัง
ซ้ำนี้ก็กินได้เด้นี่
อืม
ยายหนูเนี่ยเรากิน
หนังก็กินได้แล้ว
ที่หยังเรากินก็บ่มีแขวเรายำได้
เขียวกินได้อ่ะอันนี้เขียวมันปวดแล้วมันกินยาก
แต่มันมีแก้วแล้วมันเข้าแก้วแล้วมันคือมันบ่มีแฮงดันเลยแฮงไปเลยละ
อืม
ก็เอา
มันเข้าไปในแก้วแล้วคือเฮาหมดสิทธิ์เลย
คือเทียกับมายามกันกับบ่ได้อยู่นำกันครบมารอบนี้ได้อยู่กันครบอยู่เพราะว่ามีพญยุทธหนี
เพราะว่าบ่ได้สวดศพกันไปงมน้ำมาเรียบร้อยยังสม เจ้า เขาบ่ได้กับไปทานใส่ขันก็ยี่สิบบาท
จากบ้านผู้เดียวไป พี่น้องกลับมาอยู่บ้านหมดแล้ว
อืม
พญยุทธโดนๆจังได้มา
พอดีเพิ่นได้ว่าแล้วเอาน้ำไปสามแพ็คร้อยนะ
เอาบอกว่า
นี่ขออนุญาตกินน้ำมัน
ได้ว่าไว้ทาน
น้ำซ่า
บักตูมพี่น้อง
น้ำจ้าเอาไว้ประพงพระ
น้ำบักตูม
น้ำซ่า
มันใส่พลังมาเอง
ผู้หนึ่งว่าน้ำซ่าผู้หนึ่งว่าน้ำบักตูม
พระ
มาแล้ว
เออของเขาดีเดียว
ไปกินน้ำตุ่มแล้วเนี่ย แก้วอยู่เลยผสมผสม
เติมไปเติมมากับเอื้อนหวังอยู่หรอกเนาะยังไงแหงหก
จะเบิ่งเป็นจังน้อยเจ้าก็สิออกไปเรื่อยเด้อ
อืม
แต่เขาบ่มีตู้ใส่สาใส่หมอนก็บ่หกไปอีกหรอกมี
เอาอีกไหม
อยู่หันบ่มีสัตว์เคลียร์ให้พี่น้องนอนเด้ออยู่หันเฮียนพยายามพยายามพากันบ่ไปนำเด้อ
ตู้
เออ เฮ้
เอาไปพร้อมกัน
อืมบ่มีผ้าห่มก็บ่มีสาดเสียก็บ่มีเอาไว้ตั้งเฮียนขึ้นไปหนูจ๋อหมด
ถือไปพุ่นละผืนว่าติ นั่นล่ะกันคนบ่อยู่ว่า
มันบ่ใส่
หมู่เพิ่นเทื่อละสี่สิบห้าสิบผืนน่ะหมดเลย
อืม
เจ้ากีเป็นหยัง
หนูกัดเหมือด
มันกัดแบบกัดเข้าไปเบิดเลยเด้
ก็เลยฝากบอกพี่น้องบ่ได้พยายามพยุดเด้อสิไปนอนคืน หม่องนอนบ่อึด
อากาศไป
แต่ว่าเอาสาดไปน้ำ
หนูกลับไปแล้ว
หนูกัดเบิดหมอนกับไปพ่อหมอน
แล้วก็เสียใจอะไรอีจันน่ะตู้นึงอ่ะหมดอ่ะ
เสียกับไปพ่อเสีย
อืม
มันว่าที่ละเลียใจคือหยังปวกได้นั่นของอีจันน่ะ
จะมีเงิน
อือปวก กัด
แต่เฮียนปูนอยู่หันกับปวกขึ้นคือกันเนาะไปจังไดซั่นนี่
ตู้ก็พังเลย ขนาดมันก็ระวัง
แต่กี้ แต่กี้
ท้องโลก
คนพยายามคนใดก็แล้วก็เอาให้เลย
แม่ยังนี่
เรื่องนี้บ่มีดอกเรื่องนี้
เดี๋ยวมันมีอยู่ปะ
หนูกินมื้อสาดกับพ่อสาด เสื้อกับพ่อเสื้อหมอนกับพ่อหมอน
เอาใส่ยังไงไว้
ก็วางไว้เดือนแล้วบ่ใส่หยังไปดิไว้ดิ
บ่ใส่ตู้บ่ใส่ถุง
บ่ยะดาว เจ้ายำได้บ่นี่
บ่ได้ก็รีบเอาโลด
นี่ไหม
บ่ได้ก็ลืดเอาแล้ว ตับ
ตับ
จับมันเกิด
จับบ่เป็นหยัง
มันบ่
แม่จะกินน้ำส้มบ่
เรามาซอยเอาเองโลด
แม่
แถวพอดีมาเฮ็ดเอาซอยเอาเนี่ยโลด
แม่จะกินน้ำส้มบ่
เจ้าบ่เฮ็ดแจ่วเนาะ
เดี๋ยวจะไปถาม
เนี่ย
เจ้าก็บ่เฮ็ดแจ่ว
มันกระเทือน
แต่มึงดูที่มึง
มันมันบ่แม่น
อืม
แย่
แนว ใส่ลาบเลยเนาะ
จะพากันไปหากินอีกหลาย
ใส่ได้ยี่หรอ
หึ
เฮ้อ
ใส่รถ
พ่อลุงก็บ่อวยไว้
คือบ่ไว้ใส่กล่องนะ
เอาไหม
เอามาเดี๋ยว
เอา
เอาตอนยังไงเนาะเอาแขวบ่มีได้เหนียว
เอาไงครับแก
นี่
มันสิค่าคอเลย
แล้วก็มีเอา
อืม
ต้นแต่กล้องอะเขาเบิ่งนี่แม่
ของแท้ด้วยนะ
เอานี่ซะเอาซะเนาะ
หืม เออ
แขวบ่มี
คนมาใกล้ได้บ่ยายดาวบ่ยายดาวคน
นี่พี่น้อง
นี่เอาอีกบ่นี่
เอ้
หืม
ย
ธรรมชาติว่าซั่น
เดี๋ยวไปนั่นก่อน
เอา
บ่ได้ดิ
หาแล้วแก่ก่อน
เย็นโพดเสีย
หวานจุ้ยๆ
บ่กันเนาะแก่สิบ่ใส่ลาบเลยสิเอาให้
เย็นแค่ไหนโพดเสีย
บ่ต้องใส่ดอก
เนาะใส่ก็เสียถิ่มซื่อๆซอยจังซี่พี่น้องเห็นบ่เอามาเอาบ่ในเจ้า
เอาไว้หั่นล่ะ
ที่พูดกับพอเขาก็ดอน
โอ้ย ไปคือเฮ็ด ไปเฮ็ดคือเห็นเนี่ยจิ้มเราคือเห็นลูกค้าลาเขากินแล้วเป็นโรค
อยู่น้ำพอยังแก้ว คือเสียอยู่น้ำคืนน้ำพอ
เขาจริง
คนตาย
มันหวานกินอันนี้แหละตับหวานนี่แหละ
ไผ
เทศ
ไปบ้านก็บ่คือบ้าน
มันได้กินนะด้วยนะได้มาบ้านด้วยนะ
อ๋อไม่ว่ามันบ่ใหม่ตินั่น
ไม่รถตัวนั้นออกยกออกเลย
ว่ามันขาว
กินไหมเอาซิม
แม่มันกินบ่ได้ดอกแม่ป้า
มันกินบ่ได้หรอกปัด
ตำมันก็แม่แต่
ขม
มันขมมันขม
เดี๋ยว
กลัวไหม
ว่าไม่เสีย
บ่อึดต่อข้าวสารเฮา บ้านในป่าพุ่น
เตานี่มันบ่ดีจังเนาะ
เออนั่น
นี่ยังล่ะลูก นี่ยังเฮียบ่เนี่ย
อ้ายเนี่ยบัดนี้
คุณได้ของเนาะ
โอ้ย
แต่ว่าบ่กินหรอกวะทางที่ได้น้ำป้วนกินดอก แต่ฉันเราก็กินดีเด้ล่ะ
อันนี้ท่านนี่กินเบียร์นี่
เมื่อนั้น
ขนาดตาอ้วนพากันไปกินเบียร์
เธอเราเอาถ้วยมาเฮ็ดเจียวนะ
มันยังอ้วนกลมอุ้มลุ่มมาจังไหนโอ้
ถ้วยใหญ่เติบดิ
เลี้ยงกันกันหมดแล้ว
ลิง
เอาละ
เจียวให้
เขาก็จะกินหลาย
เอาไปแบบไหน
ให้ดาวจิ้ม
น้ำส้ม
เห็นปะฮะ
เอาเมื่อ
ไงตัวเนาะ
นี่แน่เราบอกเนี่ย
เฮ็ดกินนั่นได้ไหมกินไส้จิ้มมัน
เหี่ยว
ย่างได้ไหม
เอาบ่เนี่ย
เอานี่ออก
หืม
ไหน ไม่ยังนั่น
ของแท้อัน
บัวเอานี่อยู่
บัก บักอ่างเลยนะ
งูจงอาง
บักอ่างทั้งเสียเอ็ดตัว
แม
สิบส่องคนละคือ
มันเป็นในงูจงอางเหรอ มันห่อนปะ
หัวมันบ่
ปวดเส้นนี้
ทั้งดี ทั้งดีทั้งหัวเลยนะ
หมาตัวนี้ก็มึน
ฮ้อนมันก็ข้าวเดียวกัน
ปนน่ะ บ่ฮ้อนดอก เอาเฮ็ดให้พญาทันกินมื้อนั้น
ดี
โอ้ยเอาเข้าไปหมาเนี่ยกูเห็น
ดียังก่อนดีคิงคอบล่า
บักอ่าง อืม
อีแม่
มันนั่นพญาทันมากิน
หางมันปากคนมัน
มันตัวน้อยมามันบ่ตัวใหญ่
ถ้ากินตัวเดียวแต่เพื่อนนั่นเฮ็ดกิน
มันบ่ตัวใหญ่ก็เลยเลยเอาหัวมัน
ดี ดีอัน
ใส่
ดีงูเห่า
ต้องเฮ็ดอันนั้นอีจัง
อ้วนตัวงูเห่า
มันต้องเฮ็ดตะไคร้หรอก
อย่าง
เออบ่
เนาะ
บ่ย่างหังดี
ต้องเฮ็ดแต่ท้ายเนี่ยให้บอกว่า
อืม
ตากแดดไว้แห้งๆแล้วมาตำ
เฮ็ดให้สู้กดออก มันวนหัวน้ำ
มันจะมัน
ตำแล้วมันบ่แหลกเอาไปตากอีกตากหมอกตากแดดไว้อีก
มันแม่นบ่ล่ะพี่ไอ้
เหม็น กินหน่อยดิก็ไปทันกันคันมันตายพักกันตายลงไปเนี่ย
ไว้หรอกพญายุเราเคยบ่หมา
<laughs>
หมาแล้ว
กินรส อืม
พ่อตาเป็นไงจ้ะ
บ่ได้ใส่ดูมันดอก
ดี
ใส่แต่หัว
มันใหม่แล้วท่านพญายุว่า
บนหัว
ปนหัวงูจงอาง
อืม
เรียกเรื่องเจ้ามก
แพ้
กับดี
พิษมันบ่มีสิ
ห่วยมันสิมีหรือมันมันตายหรอก
ไฟนั่นมัน
พากินตัวเดียวตัวเดียวนี่กินฮอดอันนั้นไหมพี่น้องกินฮอดอัน ใบยูคาไหมเนาะ
ใบยูคากัน
เดี๋ยวกำลังเสียดแก้วให้ อ่า
กินดีได้กันเฮาเฮากินเมี่ยงไหม
แก้วที่ไหน
เมี่ยงใบยูคา
พริกน้ำพริกเวลามาหาแก้วให้นาย
กินดีดีด้วย
แก้วที่ไหนเอาแก้วมาที่ก่อน
เมี่ยงใบยูคาเฮากิน
กระปุกเป็นกระปุก
มันนี่เป็นยาระบายพร้อมเลยอย่างผู้ใดทายากอะ เทกรส
เอามาไว้หยุดกินเลยไว้หยุดจ้า
กินสดๆเด้บ่มันกินสุกเด้
โอ้ยเป็นตายอย่างไว้หยุดท้องอืด
ยูคา
แต่ว่ามันอยู่ในถุง
อีหยัง
แก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว พอดีคนเรียกแค่นั้นอยู่
เฮ็ดแต่แค่นี้ก็ได้นี่
บ่หลาย
เนี่ยรอมันเนี่ยบ่ต้องให้มัน
เพิ่นคือว่าน่ะจังเอา